คือความอยากของเราเราก็อยากอยู่ให้มันสบายใจ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราคิดว่าเราฝึกใจของเรามาแล้ว เราศึกษาพระกรรมฐานกรรมฐานคงจะทำให้เรา จิตใจดีทุกเวลา ไม่เราไม่ว่าเราจะไปเผชิญอะไรนะ จิตใจเราคงยิ้มแย้มแจ่มใสผ่องใสได้ทุกเวลาทำใจได้กับทุกๆเรื่อง อย่างนี้ มันไม่ได้ทุกเรื่องหรอกนะ ไม่ว่าใคร แต่ถ้าไม่เกิดอะไรเลยเนี่ยเวลากระทบไม่เกิดอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ โดยธรรมดาเป็นอย่างนั้น จะให้ดีก็ต้องวัดไอ้ตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ยเธอเป็นยังไง อันนี้ของจริง ไอ้ตอนกระทบเนี่ยมันไม่ได้ไม่ใช่ของจริงที่ใจเราเป็นแต่เป็นเรื่องปกติเวลาจิตมันถูกกระทบมันก็ต้องแสดงจริยาของจิตมันออกมา เป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าจริยาของจิตที่มันเกิดขึ้นเรารู้ทันไหมถ้ารู้ทันมันก็จบไว ถ้ารู้ไม่เท่าทันมันก็จบช้าหน่อยเธอก็ต้องเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาคอยหักล้างใจเธอต่อไป ถูกไหมล่ะ มันจะได้จบไวๆก็แค่นั้น เพราะเมื่อเราปฏิบัติเราก็อยากให้อารมณ์ใจมันจบเร็ว เราไม่อยากคาใจอารมณ์เสียเอาไว้นานๆอันนี้คือเรื่องที่เธอก็ทราบอยู่แล้ว แต่เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ย เธอมีความสุขไหมล่ะ สงบไหมความคิดของเธอไปทางไหน มีจิตใจกระสับกระส่ายหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าเวลาเธออยู่คนเดียวเธอเป็นยังไง อยู่คนเดียวนะมีความสุขมาไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงกินไม่ห่วง คิดถึงเรื่องต้องทำอะไรไม่มีกิจจะต้องไปคิดอะไรไม่ต้องมานั่ง คอยกังวลใจกับเรื่องที่จะต้องทำอะไรมันก็ไม่มี ใจนะถ้ายังไม่มีอะไรมามาวุ่นวายเป็นภาระของท่านเลยก็ ใจท่านก็จะสงบอยู่ในในฌานสมาบัติสงบในอารมณ์วิปัสสนาญาณสงบใจของท่านที่ท่านทำของของท่านเป็นปกติก็จะอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนไม่มีอะไรมาก กิจอื่นมันก็เป็นของเล็กน้อย แค่นั่งเดินยืนนอนหรือว่าต้องทำอะไรภายในสถานที่ก็เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เป็นอะไรถ้าอยู่คนเดียวนะ มันก็สบายเป็นสุขเหลือเกิน แต่ถ้ามันต้องไปเผชิญกับโลกข้างนอกมันก็ต้องเจอบ้าง เดินทางมันก็ต้องเจอบ้าง เจอเสียงบ้างเจอคนบ้างเจอเรื่องราววุ่นวายเจอสิ่งที่มัน มันเป็นไปได้ยากมากสำหรับความตั้งใจที่เราอยากจะทำอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องมีบ้างเป็นความคิดนะแต่ว่าคิดแล้วมันเป็นอะไรล่ะ ปั๊บปุ๊บ มันหยุดใจเราได้ทันทีหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมของเธอ ธรรมของแต่ละ เรื่องที่เธอได้ฟังมากับที่เธอสามารถเอาไปใช้ดับอารมณ์ของเธอตอนนั้นได้ มันก็อยู่ที่เธอสามารถคว้าเอาธรรมอะไรมาดับใจเธอได้ไหว ถ้ามรณายังไม่ไหว แต่ว่าธรรมที่เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีในใจของเราคือการนึกถึงความตาย มันก็ยังระงับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ข้อธรรมของเรานะ ยังช่วยใจเราไม่ไหว เราก็อาจจะต้องมองอนิจจัง อย่างนี้ก็ได้มองความทุกข์ก็ได้มองอะไรที่มันทำให้ใจของเรามันหยุดใจเราได้ เราก็ต้องมองมุมใดมุมหนึ่งในธรรมข้อนั้นๆในอารมณ์พระโสดาบัน เวลากระทบอะไรขึ้นมาธรรมที่ครองใจท่านก็ศีล ศีลจะคอยเป็นเครื่องคุ้มครองใจของท่านเอาไว้ ความดีเนี่ยในขั้นตอนของอารมณ์ของผู้ปฏิบัติมันจะทราบได้กับกันทุกคนนั่นแหละเพราะว่า ไอ้เรื่องที่เธอจะไม่รู้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเธอฟังมาเยอะ นั้นข้อธรรมที่เธอได้เรียนรู้กันมามันเพียงพอ แต่เธอจะยอมรับนับถือข้อธรรมที่เธอเรียนรู้จากพระพุทธเจ้า แล้วมาดับความทุกข์ของเธอโดยไม่ลังเลสงสัย เธอจะทำให้มันเกิดขึ้นกับใจของเธอแบบไหนถ้าเธอไม่มีสมาธิ เธอก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่เธอน้อมนำเอามาปฏิบัติไม่ไม่ครบถ้วน เมื่อเธอไม่มีศีล ก็ยิ่งทำให้เธอไม่สามารถที่จะสงบใจของเธอเพื่อให้เกิดสมาธิ เพื่อจะ ตีความในสิ่งที่เธอได้ฟังมาได้อย่างกระจ่างครบถ้วน แล้วถ้าเธอไม่ทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณาศีลของเธอไม่ตั้งมั่นสมาธิของเธอก็ไม่เกิด ไอ้ความที่เธอได้ยินได้ฟังเป็นธรรมคำสอนของพระท่านมาเธอก็ไม่สามารถจะแยกแยะหรือทำความเข้าใจจนเธอหมดคำว่าลังเลสงสัยอย่างครบถ้วน ถ้าเราจะมองว่าถ้าผลของการกระทบของเธอมันจะเป็นตัวบทพิสูจน์ว่า นี่เรายัง ยังไม่ได้เข้าถึงจริงๆเรายังไม่ได้ยอมรับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในข้อนี้จริงๆเราจึงหยิบมาแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้ มันดับใจเราไม่ได้มันวางใจลงไปไม่ได้มันจะจะงัดทำข้อนั้นเดี๋ยวเอาทำข้อนี้เดี๋ยวเอาทำข้อนู้นมา คือนานๆไปเนี่ยมันจางมันจางในอารมณ์ได้เพราะยังไงโดยธรรมชาติมันไม่คาใจเธอนานหรอก เดี๋ยวมันก็จางไปไอ้ไอ้เรื่องนี้เราไม่เอามาวัดในระหว่างมันจาง ไม่ใช่จางไปเธอพิจารณาแล้วเอาจิตสงบเอานี้ใช้ไม่ได้ มันต้องเอาตอนใหม่ๆเหมือนก็บอกเด็กกำลังร้อนๆอ่ะตีก็ตอนนั้นแหละ เขาลูกเขาล่างได้ไม่ได้ก็ตอนนั้นนะก็เหมือนกัน เวลากระทบปั๊บเธอมีธรรมเป็นเครื่องคิดของเธอ ถ้าเก่งจริงมาต้องตอนกระทบเรื่องราวที่เธอโดนมาไม่ว่าเธอกระทบอะไรกระทบความแก่กระทบความเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย กระทบความสูญเสียพลัดพรากกระทบความตาย เธอต้องวางใจของเธอได้เมื่อโดนกระทบ ถูกไหมล่ะ หรือว่ากระทบอารมณ์ที่เธอไม่พอใจกระทบคำตำหนิติเตียนด่าว่ากระทบการเสียดสีกระแนะกระแหนเธอทำใจของเธอเอาอะไรมาใช้ อย่างนี้ วันคืนล่วงไปของเราไม่มีวันไหนที่ไม่ถูกกระทบมันกระทบทั้งวัน เพียงแต่ว่าสติของเธอเธอจะระลึกนึกได้เป็นปกติหรือเปล่า มันก็จะเป็นคนที่ ฝึกฝนใจไม่ไม่ยอมปล่อย ไม่ปล่อยอะไรไม่ปล่อยพรหมวิหารสี่คือไม่ปล่อยใจให้ขาดเมตตากรุณา ไม่ปล่อยศีลของตัวเองให้บกพร่อง ไม่ปล่อยกำหนด สิ่งที่เราต้องเจริญในภาวนา เธอต้องไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปเลย เธอไม่ต้องไปกังวลว่าธรรมที่เธอกำลัง นำมาใช้เนี่ยมันจะลืมไม่ลืมยังไงมันก็ไม่ลืม เพียงแต่ว่าเธอเข้าใจมันกระจ่างหรือยัง เธอยอมรับนับถือธรรมข้อนี้อย่างหมดหัวใจของเธอแล้วหรือยังถ้ามันยัง ยามไหนที่เรายังไม่โดนกระทบเราก็อาศัยพรหมวิหารสี่ที่มีเมตตากรุณาเป็นหลัก ทบทวนสิ่งของเธอให้บริสุทธิ์ทำสมาธิของเธอให้ตั้งมั่นแล้วเธอก็ใคร่ครวญของเธอลงไป ใคร่ครวญในความจริงที่เธอกำลังน้อมนำเอามาคิดเช่นเรื่องของความตายเรื่องของความว่างเรื่องของความไม่ไม่แน่นอนอย่างนี้เป็นต้นนะเธอก็คิดมันลงไป คิดจนฝ่าเราจะรู้สึกว่าใช่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้ว่าเธอเธอเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเธอมั่นใจว่าสิ่งที่เธอคิดสมบูรณ์ดีแล้วเวลามันกระทบเธอลองไปใช้ดูซิมันใช้ได้ไหม ถ้ามันยังใช้แล้วมันยังแฝงอยู่แสดงว่าเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แสดงว่ามันยังแหว่ง เครื่องมือเรานะเครื่องมือเรายังไม่สมบูรณ์ดีกลับไปแก้ไขใหม่ก็คือไปทำ จิตของเราทรงเมตตากรุณาของเราใหม่ทบทวนสิ่งของเราให้สมบูรณ์ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วเธอก็ใคร่ควรทำในข้อนั้นใหม่ ทำซ้ำไปซ้ำมามันอยู่อย่างนี้แหละทำจนกว่าเธอจะ เวลาถูกกระทบแล้วมันก็เออใช้ได้ว่ะ เออมันอยู่เอาอยู่เอาอยู่ว่ะ เอออย่างนี้แน่นอนแล้วสบายแล้วแล้วเจอเรื่องนี้ใช้อย่างนี้เลยหยุดเลยใจเราไม่ไม่มีว่าไม่มีเรื่องหวั่นไหวไม่มีเรื่องคิดอะไรต่อเลยนะมันเห็นเลยทุกอย่างเลยไม่ใช่มันหยุดแบบดื้อๆทื่อๆไม่ใช่งั้นนะ มันเห็นทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เลยว่ามันมีเหตุมีผลมันมีที่มาที่ไปของมันยังไง เขาเรียกว่าสติของมันมีความสมบูรณ์ปัญญาของมันก็ รู้ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ มันไม่ได้ถูกกระทบแล้วมันก็นิ่งสงบลงไปถ้านิ่งสงบแล้วมันไม่คิดอะไรเลยไอ้นี้ไม่ใช่ อันนั้นมันถูกกดด้วยกำลังของฌาน ถ้ากำลังของปัญญามันจะต้องกระทบปั๊บมันจะต้องรู้ของมันอย่างกระจ่าง ที่มาที่ไปรู้อย่างรู้อย่างไม่ต้องมีอะไรเคลือบแคลงสงสัยของเธออ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอจบ แล้วมันก็จบไม่มีอะไร นั่นเรื่องยากมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าพระธรรมคำสอนของเธอจะไม่รู้เธอรู้เยอะแล้ว อันนี้ไม่ได้ยาก มันยากกับเพียงแค่ว่าเธอจะขนขวายฝึกใจของเธอว่าจะหยิบอะไรล่ะที่เธอชอบ เธอชอบพิจารณามุมไหนล่ะ อนิจจัง เธอชอบพิจารณามุมมุมมุมที่ไม่เที่ยง อย่างนี้หรือว่าชอบมุมในความทุกข์หรือว่าชอบมุมในความตาย มันก็มีอยู่สามมุมนี่แหละ ที่พอจะเป็นเครื่องพิจารณาได้โดยง่ายเพราะว่าในสามมุมเนี่ยตาเธอมองเห็นได้ทุกเรื่อง ไม่เที่ยงก็เห็นด้วยตาของเธอ ทุกข์ก็เห็นด้วยใจของเธอ ตายก็เห็นด้วยตาของเธอใจของเธอถูกไหมล่ะมันเป็นของหาหาคำตอบได้ง่ายโดยไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรอีก นั้นคำว่า อนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีหรือว่าอนัตตาคือตายก็ตามที มันคือธรรมที่ประจำโลกนี้ ถ้าเราจะจิบมุมใดข้อใดแล้วเราก็ใคร่ครวญมันลงไปด้วยอาศัยพรหมวิหารสี่เธอดีหมายถึงเมตตากรุณาเธอทรงตัวของเธอทุกวันเนี่ย แล้วก็ความทรงตัวในการใคร่ครวญในสิ่งของเธอก็ดี จิตของเธอก็พยายามเพียรอยู่การเจริญภาวนาของเธออยู่ยังดีอยู่นะสามอย่างนะเธอทรงตัวดีเลยเธอว่างตอนไหนเธอสงบตอนไหนเธอใจสบายตอนไหนเธอก็คิดเรื่องนี้เลย คิดเรื่องอนิจจังเธอก็คิดไปเออชีวิตไม่เที่ยงไม่นี่อะไรแน่นอนว่าที่แน่นอนคือความตายว่ะก็คิดไปคิดเนี่ยอันเดียวว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก คิดอยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวลองดูว่าเวลากระทบเราใช้ได้ไหม เออมาทดสอบ ทดสอบความตั้งใจของเราทดสอบความเพียร ทดสอบปัญญาเราทดสอบสิ่งที่เราปรารถนาของเราดูซิว่าที่เราต้องการเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งของเราเนี่ยเราใช้ได้หรือเปล่า อันดับแรกเลย เมตตากรุณาเนี่ยเธอใช้ได้ไหม เวลาเธอถูกคนเขากระทบเธอเธอใช้ได้ไหม ใจเรามีเมตตาทรงไว้กรุณาทรงไว้ทบทวนสิ่งของเราเอาไว้ให้ดีตั้งใจทำสมาธิของเราตั้งมั่นแล้วก็พยายามใคร่ครวญในธรรมที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมองให้มันกระจ่างชัดเจนลองไปลองไปใช้ดูซิว่ามันใช้ได้ไหม กระทบแล้วเป็นยังไงใจยั้งตัวหรือเปล่าเรายังสำรวมใจเราดีไหมเวลามันเกิดอยากอะไรเรายั้งใจเราได้ดีหรือเปล่า เวลาเกิดปัญญาปั๊บมันก็คิดได้เลยไงเธอไม่ต้องมานั่งไล่ทานเมตตากรุณาไล่ให้ทบทวนในศีลทบทวนในสมาธิ สิ่งของเธอบริสุทธิ์ดีแล้วสมาธิของเธอกำลังตั้งมั่นดีแล้วเธอไม่ได้ขาดเมตตากรุณาและตอนนั้น ความรู้ของเธอที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันมาจากรากฐานของ การที่มีพรหมวิหารสี่ดี มีศีลบริสุทธิ์ดีมีสมาธิมั่นคงดีความรู้นั้นถึงจะดี ปัญญาใคร่ครวญจนมีความกระจ่างไม่ลังเลสงสัยแล้วเวลากระทบปั๊บผลเกิดในใจของเธอแล้วเธอไม่หวั่นไหวเธอสงบเธอรู้สึกสบายมันสบายคือมันเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่ที่มันโดนกระทบ บรรดาปฏิบัติที่ยากที่สุดคือว่าเราไม่มีครู มันยากตรงนี้ เพราะเรามีครูบาอาจารย์สอนเรา มันไม่ยากมันอยู่ที่ความเพียรของเรา แต่เราจะเพียรทำนะเราขยันทำของเราไปทำไปแล้วก็เอาที่ชอบแต่ข้อใดข้อหนึ่งอย่าไปเอาเยอะสเปะสปะ เอาทำข้อใดข้อหนึ่งที่เราพอ เห็นแล้วเราเข้าใจง่ายเอาอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เราว่า อันไหนที่เราชอบล่ะชอบอนิจจังไหมล่ะ ชอบคิดเรื่องนี้เฉพาะก็เอาเรื่องนี้เฉพาะ ชอบคิดเรื่องความทุกข์ไหมล่ะเราคิดเรื่องทุกข์ไป ชอบคิดอะไรชอบคิดถึงความไม่ความไม่มีอะไรเหลือเลยว่างเปล่าก็อนัตตาก็ว่าไปหรือมันตายก็ว่าไปมุมใดก็ได้ในสาม สามด้านนี่แหละด้านใดด้านหนึ่งเธอก็เอามาเถอะ เพราะว่าโดยจริตนิสัยของคนมันจะถูกแบ่งออกไปว่าในสามประการเนี่ย มันไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำทุกสามอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบมันจะได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มันสมบูรณ์สำหรับคนคนนั้น แต่ถ้าในลักษณะของบางคนที่ไม่ได้ต้องการยุ่งกับชีวิตของใครมาก นักเนี่ยก็มีใจมักจะชอบถือบวช ลงท้ายอนัตตาละสบายเลย เพราะว่ามันง่ายต่อการที่คิดเพราะคนประเภทนี้ มักจะจบอะไร ด้วยการมองไปถึงที่สุดแล้วก็เท่านั้นแหละ ที่สุดก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรที่สุดก็ว่างเปล่าไม่เห็นจะมีอะไรวุ่นวุ่นวายพอวุ่นวายปั๊บแล้วเธอจะเข้าไปยุ่งกับคนไหมล่ะ มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรยากหรอกนะ แต่เพียงแต่ว่าเธอไม่สามารถที่จะ นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้มันเกิดความกระจ่างในใจของเธอ เธอมาเห็นฉาบฉวยไป เธอยังเอามาใช้ไม่ได้ ไอ้ที่ยากก็ตรงนี้ที่ต้องใช้เวลา ถ้าเธอขยันถ้าเธอตั้งใจเอาจริงเอาจัง มันไม่เกินวิสัยเธอหรอก ถ้าเอาทุกตัวเดียวเวลามันเจอแล้วทุกว่า เธอหยุดแล้ว ไม่อยากคิดอะไรต่อแล้วมันมันทุกข์เหลือเกินว่า มันอย่างนี้แหละนะข้อปฏิบัติพอเข้าใจไหมล่ะลองไปดูสำรวจใจของตัวเราเองนะว่าเราเป็นคนชนิดไหน หรือไม่มีอย่างสักชนิดเลย ไม่มีเลย อนิจจังกูก็ไม่เจอ ทุกขังกูก็ไม่มีเขา อนัตตากูก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไอ้นี่มันเรื่องง่ายเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้ มโนนึกเอา ไม่ต้องใช้ความสำรวมจิตละเอียดปราณีตในสมาธิเพื่อไปเข้าสู่ในสิ่งที่มองไม่เห็นรูป แต่นี่คือสิ่งที่เราสามารถเห็นได้โดยโดยตาเนื้อของเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันกระทบเราทั้งวันทั้งคืนเจอทุกวันตั้งแต่ตื่นยันหลับ เนี่ยข้อนี้แหละพอไหมล่ะ เอาจริงๆมันก็พอมันไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะถ้าเธอทำอย่างนี้ได้เนี่ยพอจิตของเราเริ่มทรงตัวดีความรู้ยิ่งมันก็ค่อยปรากฏฉลาดขึ้นมาไปเองนั่นแหละ